สวัสดีครับผมสวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมแบ็คแคทช่อง ONITNTearN นะครับ วันนี้จะมาสอนการเล่นเกม SCUM แบบอันนี้แบบผู้เล่นใหม่นะครับ โดยผมเอง อันนี้คือผมจะ change ตัวใหม่ให้หมด อันนี้จะเป็นค่า status พื้นฐานนะ คงไม่ต้องว่ากำยากก็จะมี strength con dex แล้วก็ int int ก็คือค่าความฉลาด dex จะเป็นค่าความอ้วน ความแบบ ไขมันอ่ะเออค่าไขมัน ยิ่งค่านี้เยอะไขมันเราจะยิ่งน้อยเดี๋ยวผมจะลองทำให้ดู ค่า con ต่ำๆอันนี้3เหมือนเดิมนะเนี่ย พอผมลด ลงนี่จะเพิ่มขึ้นใช่ไหมพอผมเพิ่มค่า dex ค่า con ก็จะลดลง
ไม่เข้าใจอะหมอ
โอเค พอเป็นประมาณนี้ ถ้าสำหรับผู้เล่นใหม่ผมแนะนำ อัพ แบบนี้เลย con 5 con สัก3แล้วกัน con สัก3 strength 5 dex ไม่ต้องอัพก็ได้ แต่ถ้าใคร แคร์เรื่องแบบความสวยหล่อเท่อย่างเงี้ยเออโอเคคุณอัพ ส่วนผมอัพเป็นตัวละครผู้หญิง อันนี้ก็ทรงผมคง ไม่ต้องพูดอะไรเยอะเรื่องทรงผม คลิปนี้จะมาสอนแค่เฉพาะแบบ มือใหม่ไอ เริ่มต้นทำยังไงคุณถึงจะไม่ตายนะ skill อันนี้คือกรณีที่คุณมาคนเดียวนะ มาแบบมาคนเดียวจ๋าๆเลย อัพเลยครับ running con เนี่ยเริ่มต้นมา3อัพไปเลย running ผม melee weapon melee weapon ถ้าใครขี้เกียจเก็บนะ แต่จริงๆ melee weapon เก็บง่าย ไปอัพพวก อันนี้ดีกว่า เนี่ย ค่าหมัด เวลาเราแบบเกิดแรกๆ เราไม่ค่อยมีอะไรต่อยไง ค่าหมัดผมลดค่าหมัดมาสัก medium มาเพิ่ม เป็น advanced rifle ก็คือพวกปืนไรเฟิล ต่อไปค่า dex ค่า dex ผมแนะนำอัพค่า thief ค่า thief ก็คือค่าการสะเดาะกุญแจสะเดาะอะไรพวกนี้ มันจะ ต้องใจเยอะมาก แล้วก็ int ฝั่ง int ผมแนะนำ เป็นการรับรู้ เพราะว่าค่านี้ฟาร์มยากที่สุด เป็นค่าที่ฟาร์มยากที่สุด เป็น skill ที่ฟาร์มยากที่สุด อันนี้สำหรับผมนะ นี่คือความคิดผมนะ ไม่ได้บอกว่าแบบเอ้ยแบบนี้ดีสุดต้องคุณต้องทำแบบนี้โอเค อันนี้เป็นแนวทางสำหรับผู้เล่นใหม่ โอเค อย่างนั้นเราก็ change ไปเลย อะไรนะ name แบ็คแค่2ไป change โอเค แนะนำให้เปิดไอ้เมื่อกี้ที่มันขึ้นมาคือเปิดการคุ้มครองผู้เล่นนะครับคือ2ชั่วโมง NPC จะเกิดน้อยลง
My life was a peaceful one.
NPC จะเกิดน้อยลงแล้วก็ ซอมบี้จะเกิดน้อยลงหมายถึงจะเกิดเข้าหาเราอ่ะเวลาเราเข้าในเมืองอ่ะ จะเกิดน้อยลง สมมุติเราลงพื้นมาแล้วสิ่งแรกที่เราควรจะทำก็คือ
Secure communication established.
เราหาหินก่อนเลย
Welcome to the Scum Island.
หาหินอันนี้มาเพื่ออะไรมา เพื่อคราฟ
I am an AI created by Tech One Corporation.
มีด คราฟมีด หิน
My full designation.
พอเราได้หินมาแล้วใช่ไหมเนี่ยเราจะสามารถเอาตัด มาตัดพวกไม้เพื่อหากิ่งไม้ได้ถ้าเราไม่มีเรา
Your survival rate is 4 point database,
ไม่สามารถทำได้นะ พอเราอย่างนี้แล้ว
the Codex.
สิ่งต่อไป ที่ผม
Access it now.
แนะนำให้คุณผู้ชมทำ ตัดอันนี้เลย ตัดกางเกงในตัดเสื้อ ตัดกางเกงในตัดเสื้อในตัดรองเท้าตัดเพื่ออะไรครับตัดเพื่อมาครับนี่ ถุงประดิษฐ์เดี๋ยวนะ ผมร้อนอะไรเนี่ยอย่าเพิ่งร้อน โอเคครับเชือกเสร็จแล้วเนี่ยครับถุงประดิษฐ์เอามาใส่ไว้ก่อนนะครับถ้าเรายังหากระเป๋าไม่ได้เพราะว่าบางทีกระเป๋าเซิร์ฟคุณมันอาจจะ drop ยาก เนี่ยพอใส่มันจะใส่ของนี่เยอะขึ้นตามปกติเสร็จแล้วอาวุธเริ่มต้น หอกผมแนะนำเป็นหอกนะ สำหรับเริ่มต้น นี่ไงทำได้พอดีเลย ต่อไปให้เราครับหอกเนี่ยหอกหินไปเลย จริงๆหอกไม้อะ damage มันเบา ใช้หอกหินดีกว่าอันนี้คือก่อนเกิดมาเริ่มแรกคือเรายังไม่มีอาวุธใช่ไหมเราก็ต้องมีอาวุธซึ่งผมแนะนำให้เป็นอาวุธระยะไกลก่อน ว่าเราจะได้ในเรื่องระยะเดี๋ยวผมวิ่งเข้าเมืองให้ดู วิ่งเข้าเมือง เสร็จแล้วปุ๊บให้เรารีบหา ผมแนะนำให้ไปหาห้องครัวก่อนนะครับห้องครัว เพราะว่า คุณจะต้องหาอาหารเนี่ยในห้องครัว ไฟแช็กโอเคเอาไปก่อน ไขควงนี้ดีนะครับไขควงเราต้องใช้เวลาไปสะเดาะ ตู้ พวกโรงพักอะ่ะ แล้วอาวุธถ้าพวกคุณอยากเปลี่ยนจากหอก เป็น อัพเกรดไปขั้นอาวุธที่หาง่ายที่สุดต่อจากหอกนะผมแนะนำมีดอิโต้ ซึ่งแรงมาก เป็นอาวุธที่ผมรู้สึกว่าตีแล้วแรงตีแรงอ่ะ เนี่ย อ๋อนี่ไงซอมบี้เนี่ย มาละเนี่ยเวลามีหอกใช่ไหม คุณทำอย่างนี้วิ่งเข้ามาปุ๊บต่อยต่อยแล้วถอย จิ้มแล้วถอย จิ้มแล้วถอยโอเคเนี่ยมันจะรักษาระยะห่างไม่ให้เราโดนซอมบี้ตีง่าย แต่ก็หลายทีแลกกับระยะ ที่เราปลอดภัยแต่ข้อเสียของหอกก็คือถ้าซอมบี้มากันเยอะก็วิ่งสิครับจะอยู่ทำไม แล้วสิ่งต่อไปที่คุณควรทำก็คือคุณไปหาเมืองสักเมืองอ่ะ เมืองที่มันมี โรงพักอ่ะเมืองที่มีโรงพักเดี๋ยวผมกด M ได้ดูจะมีตรงเมือง B2 อันนี้เมืองใหญ่ ถ้าคุณของยังไม่มีอย่าเพิ่งไปเข้านะ เมืองพวกนี้ มีเมือง B2 เมือง A3 B3 เมือง B3 เมือง B4 เมือง A4 A4 ตรงนี้ก็มี แล้วก็อันนี้เมืองใหญ่ เมืองใหญ่จะเป็นของดี แล้วก็เมือง D2 คุณพยายามไป หาพวกเมืองเล็กๆก่อนเพื่อคุณจะที่ได้ฟาร์มปืน เตรียมของสะเดาะ ของสะเดาะทำยังไง อันนี้ของสะเดาะที่คุณต้องมีก็คือ 1 ไขควง ไขควงไม่ว่าจะเป็นไขควงดำหรือว่าไขควงแดงได้หมดครับ ไขควงหาได้จากไหน หาได้จากการ search ตามพวกโรงรถ ซากรถยนต์ ซากรถก็มีโอกาส drop นะครับ แล้วก็ค้นตามตู้ต่างๆ และสิ่งที่คุณควรต้องมีก็คือนี่ครับ pick lock pick lock ตัวนี้หาง่าย เพราะว่าอันนี้คือเป็น pick lock ระดับกากสุด มันสามารถ craft ได้ด้วยการเอา เนี่ยกิ๊บหนีบผม หรือว่า เข็มกลัด 2 อันนี้ หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า bobby pin แล้วก็ safety pin อะไรสักอย่าง <laughs> อ่านไม่ออก คุณเอาสองอันไหนอันนึงก็ได้ครับ เอามา craft เพื่อที่จะได้ไอ้นี่ จะได้เอาไปสะเดาะ พอสะเดาะแล้วในตู้ของโรงพักอ่ะ มันจะมีพวกปืนต่างๆ มีโอกาสได้ตั้งแต่ปืนพก ไปจนถึงพวกAS w VSS M16 ก็มีโอกาส drop นะ แต่มันยาก แล้วก็สิ่งที่คุณควรรู้ต่อไป ถ้าคุณไม่มีของกิน ไอ้นี่ ไอ้อะไรนะ เดี๋ยว ว่านหางจระเข้สามารถกินได้ สิ่งที่คุณหากินในป่าได้นะ ว่านหางจระเข้สามารถกินได้ ต่อไปเดี๋ยวผม วิ่งหาก่อน มันจะมีอีกอันนึงที่มันกินได้อะกระบองเพชร กระบองเพชรกินแล้วจะได้น้ำนะครับแป๊บนึง นี่กระบองเพชร เดี๋ยวมัน search เจอของไหม เฮ้ย เดี๋ยว กูปรับลืมปรับอะไรเนี่ย นี่กระบองเพชรจะหน้าตาเป็นอย่างนี้ มันสามารถกินได้เดี๋ยวผมกินโชว์เลย เอาไว้กินเวลาเราไม่มีอาหาร แต่ถ้าคุณเข้าเมืองได้อาหารเพียบอยู่แล้วครับ โอเค โดยพื้นฐานการเริ่มต้นจะมีประมาณนี้นะครับผม ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับ ขอบคุณ ทุกคนที่กดไลค์ ขอบคุณทุกคนที่กด Subscribe นะครับ แล้วเจอกันใหม่ต่อไปครับผม ต่อยต่อย let's go.